บอกเลยดูวอลเล่เหนื่อยกว่าที่คิดไปดูกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่
บรรยากาศ ringside โคตรฟินครับ
ฟิน
ฟินมากสุดยอดวอลเลย์บอลดีดีมากๆดีโคตรๆเลยฮะ
ฟิน มันเชียร์มันมากเลยนะ เออ
เนี่ยดูบรรยากาศครับ
เออ แล้วคือมันมันเชียร์เสียงมันก้องเลย
ยอด จริง
มันดังกว่าฟุตบอลน่ะ
อืม
เออเอางี้ดีกว่า ดังโคตร
เป็นไง แล้วแล้วคุณพิธาเป็นไงคุณพิธา
ถึงเต้น นี่นั่งนั่งตรงนี้นี่ห่างกันประมาณห้าเมตร
พอ พอเราไปตั้งกล้องถ่ายเขานะกะไว้เขาออก action ในการเชียร์พอกูไปถ่าย
เออ
แกนั่ง
เออ
พอกูมานั่งแกยืนเชียร์
ไม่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  พี่ไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจพี่อยู่กับผม เออดังพอๆกับเขาเนี่ย
เดี๋ยวดูดิดูดิเดี๋ยวดูดูคุณพิธานะเขาจะเฮไหม
นู่นแกอยู่นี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 ่
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่นี่
นี่เห็นไหม เห็นไหมเฮแล้วเฮแล้ว